สำหรับเนื้อหาในส่วนนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการปรับแต่งสไลด์เพื่อที่จะนำไปใช้ในการนำเสนอ แล้วก็การนำไปใช้ ร่วมกันกับบุคคลอื่นนะครับ โดยเราจะเรียนกันในหัวข้อต่างๆ ดังนี้นะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นการทำงานด้านแอนิเมชัน เรื่องที่สองก็จะเป็นการสร้าง การเชื่อมโยงงานนำเสนอ การเตรียมสไลด์สำหรับงานนำเสนอ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นการตั้งค่าไฟล์ แล้วก็การใช้งานนำเสนอร่วมกันกับตัวบุคคลอื่นๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มเรียนกันได้เลยนะครับ